สวัสดีค่ะ พรทิพย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ <laughs> สวัสดีกินแตงโมนะคะนี่ เออ แม่ให้ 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 แม่ให้ละกัน สวัสดีสวยๆลูก โอ้ย ชักจะโมโหแล้ว พรทิพย์ว่าพอแล้วค่ะ นี่ เมื่อวานนะคะ วันอาทิตย์วันที่ 7 เราไปแห่งานที่ศรีสะเกษนะคะ อำเภอกันทรารมย์นะคะ โอ้ย <laughs> สวัสดีบ่อยจังเลย ให้แม่พูดก่อนเดี๋ยวได้กินลูก ให้แม่พูดให้จบก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ให้กิน ก็เมื่อคืนนี้กลับมาถึงบ้าน 4 ทุ่มกว่าๆเลยนะคะ เมื่อคืน ค่ะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวร้องอีกนะ โอ้ ไปแล้ว แม่ไม่คุยด้วยแล้ว ไปแล้ว ไปหาพลายโค้กดีกว่า เดี๋ยวให้กิน จะชนเสาอีกแล้ว จะชนโรงเลี้ยงช้างอีกแล้ว ดูสิ ดูสิ โอ้ย จะหิวอะไรแท้ เดี๋ยวก่อน โอ้ย พรทิพย์นี่สุดยอดเลย โอ้ย เอาได้กินแต่เชือกเดียวนี่แหละ เชือกอื่นเขายังไม่ได้กินเลย เอ้า เนาะ ไปแล้วแม่ไปแล้ว เออ พอแล้ว เออ ชนเสา อย่าเหวี่ยงตัวแรง ชนเสา นี่พลายโค้กไอ้หนุ่มก้านยาวจ้า นี่ก็อีกเชือกนี่ ลองกินนี่ เดี๋ยวก่อน ให้แม่พูดจบก่อน เดี๋ยวแม่ให้กิน เออ กลับมาถึง 4 ทุ่มกว่าๆนะคะ พลายโค้กกับพลายชุมพลเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ ต้องขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นห่วง ก็มีงานอีกนะคะ มีงานวันที่ 11 งานแห่บุญผะเหวด ใกล้ๆหมู่บ้านนะคะนี่ วันที่ 11 แห่งานบุญผะเหวดนะคะ แถวๆใกล้ๆหมู่บ้านนะคะ ห่างประมาณ 5 กิโลนะคะ พลายโค้ก วันที่ 11 พฤษภาคม เอ้ย วันที่ 11 ตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะ แถมเป็นวันดีที่เราขึ้นบ้านของพังพรทิพย์ด้วยนะคะ นี่พังวาสนาของเรา สาวเสียงแหลมนะคะ สาวขาหลังชอบหลอกล่อให้พลายโค้กคึก แล้วก็ใส่ขาหลังให้เขานะคะ ส่วนพี่ใหญ่ของเรานะคะ อาการยังไม่ออกนะคะนี่ ไม่รู้จะออกหรือไม่ออก ดูไม่ออกนะคะนี่เดี๋ยวก็ออกนิดนึงแล้วก็ไม่ออกนะคะสำหรับอาการตกมันของพี่ใหญ่ของเรา ขอแจ้งประชาสัมพันธ์เรื่องสับปะรดนะคะช่วงนั้นที่เราได้ไลฟ์สดขายอาหาร เราว่าเราจะสั่งสับปะรด สับปะรดจะมาถึงวันอังคารนะคะแต่เผอิญว่า ทางเจ้าของรถที่เราให้เขาไปเอาสับปะรดให้นะคะเขาบอกว่า ทางนู้นเขาแจ้งมาว่าฝนตกหนักรถเข้าไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเลื่อนสับปะรดไปอีกนะคะเลื่อนไปอีก เพราะว่าสับปะรดนี้เขาส่งตามคิวนะคะว่า ใครส่งได้ใครสั่งก่อนใครสั่งหลังนะคะเผอิญว่าทางเรา ที่แรกว่าจะไปเอาวันจันทร์นะคะพอไปมาฝนตก รถเข้าไม่ได้ก็เลยต้องเลื่อนไปอีกไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนนะคะก็เลยต้องขอแจ้งประชาสัมพันธ์บอกแม่แม่ FC นะคะกลัวบางท่านว่าเอ้าวันไหนว่าวันอังคารสับปะรดจะมาไม่เห็นมา ทางเราก็ต้องขอแจ้ง นิดนึงนะคะว่าต้องเลื่อนเพราะว่าทางชัยภูมิฝนตกนะคะรถเข้าไม่ได้ แล้วก็ไปตามคิวนะคะสับปะรด รถหนึ่งก็ 12,000 คะแนนนะคะแม่ควานไม่เคยสั่งนะคะตอนนั้น แม่ควานนึกว่าแต่รถละ 10,000 คะแนนนะคะเพราะว่าเคยสั่งเขาว่าถ้าสับปะรด FC นี้ รถละ 12,000 คะแนนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับ 2,000 คะแนนทางแม่ควานก็จะเอาเงินที่เหลือจากทำโรงเลี้ยงช้างพรทิพย์ใส่สมทบไปอีก 2,000 คะแนนนะคะ นี่ เดี๋ยวการยาวของเราก็จะได้ออกงานไม่รู้จะออกคู่กับเชือกไหนนะคะวันที่ 11เขาเอา4เชือกนะคะ โอ้ เมื่อวานนี้ถึงบ้านดึกดื่นไปหน่อยกลับมาถึงบ้านขยะ อึช้างเต็มเลยนะคะโยนหญ้าให้เยอะไปหน่อย จ้างเขาโยนหญ้าเยอะไปหน่อย อึเต็มเลยเมื่อเช้าก็ช่วยควานออสเก็บกวาดบริเวณหลักช้างกว่าจะเสร็จนะคะเกือบชั่วโมงหนึ่ง รกมาก ก็เมื่อคืนนี้ฝนตกลินๆนะคะฝนตกลินๆช่วงเช้าๆนี้อากาศก็จะดีหน่อยอากาศไม่ร้อนนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่รู้ว่าฝนตกทางไหนนะคะนี่ เมื่อวานนี้ก็แห่บุญผะเหวดที่ศรีสะเกษสนุกมากเลยนะคะ ชุ่มฉ่ำกันตลอดทางนะคะเสียดายอย่างเดียว มีคน เมาชอบวุ่นวายกับพลายโค้ก บอกก็ไม่ฟัง ธรรมดานะคะ มีงานนี้อันดับหนึ่งก็คือ คนเมาชอบมา เป็นบางท่านนะคะ ที่ชอบมา วุ่นวายกับช้างนะคะ ธรรมดานะคะ แต่ก็ไม่มีอันตรายอะไรก็โชคดีแล้วนะคะ ปลอดภัย โชคดีทุกอย่าง เอาอีกแล้วผลทิพย์ เฮ้ย ตื่นมาก็ได้กินเลยนะคะนี่ โอ้ยนี่ ร้องกินอีก เอาให้นุ่นพี่ๆเขากินหน่อยนุ่นให้พลายโค้กกินด้วยให้ วาสนาเดี๋ยวให้กินกัน <coughs> ก็ขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็ฝากโครงการสร้างบ้านให้กับพลายคำดีด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ควานก็ยังไม่ว่างเลยนะคะ ที่จะไปถ่ายพลายคำดีนะคะ แต่รออีกสักวันสองวัน ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปอัปเดตอาการ ของพลายคำดีนะคะ ก็ฝากโครงการสร้างบ้านให้กับพลายคำดีด้วยนะคะ ใครสนใจที่จะส่งคะแนนมาให้กับพลายคำดีก็ทัก ID Line ของแม่ควานมาได้นะคะ 0816165696 หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0816165696 นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้เดี๋ยวแม่ให้กินเดี๋ยวก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วจ้า ค่ะ <laughs> ไฟคุกทำอะไรไฟคุกก็ วาสนาเขาโยมอยู่นั่นนะถ้าโดนขาหลังเขาเลยนั่น <laughs> วาสนานี้ เข้าใจหลอกล่อไฟโคกจริงๆเลย เขาจากนี่จริงๆขาหลังให้เขาอีกนะนี่วาสนานี่
จะดูดิ โดยดอโอยโดย
มีการหันหลังให้มีการหันตูดให้ เจ๊พรทิพย์หนุนสามีนอกใจแล้วหนุนเจ๊พรทิพย์ เจ๊พรทิพย์นี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเจ๊พรทิพย์ของเรา สายตาพี่ใหญ่ จ้องภรรยาอยู่ว่าจะเอายังไง
มึงตัดหัว ต้นเตียนไป จริงๆเขาเอาต้นพิซซ่าด้วย
โอ้ยหลอกให้พายโค้กอีกแล้วหลอกพายโค้กให้คึกอีกแล้ว
ถ้ากลัวผีมายืนขอบเตียง
วาสนา
ให้หันหัวไปทางขอบเตียงดูซิว่ามันจะอยู่ยังไง เอ็มเจนที่กำลังถูกตี จอเธอ เจนที่ถูกตี มันก็ติดอยู่บางเตียง เขาไม่รู้จัก